สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ รถขนาด สามสิบ แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ รถคันนี้ก็พื้นฐานเป็นรถไร่สภาพเดิมๆนะครับ ก็จะมีเก็บภายนอกนิดหน่อย ท่อนคลัตช์จะไม่เคยตัดสีตัว สีส้มอะไรต่างๆยังเป็นสีเดิมนะครับ ก็จะมีเก็บสีคานล่างนะครับ สีล้อหน้าก็ยังไม่เคยเปลี่ยน ยางหลังเป็นยางเดิมนะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนิดหน่อยนะครับ ภายนอก หลักๆพื้นฐานคันนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเก็บสีเทาบางๆ ซีลล้อซ้ายขวายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อ่า ยังไม่เคยแกะ ก็ถือว่ารถก็ใช้งานไม่หนักนะครับ เพราะว่าโดยปกติพวก แอล สามหก แอล อะไรพวกนี้คือก็เรื่องเปลี่ยนซีลอะไรพวกนี้ก็คือเรื่องปกตินะครับ ไม่แปลก เครื่องมันจะเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องยังไม่เคยทำ ซีลล้อหน้าด้านนี้ก็เดิมๆ ยังไม่เคยแกะ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็เครื่องตัดหญ้าของ LCS นะครับ ก็ให้เป็นของใหม่ไปเลยนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เหมาะกับใช้งานในสวนนะครับ ส่วนตัว ใช้ตัดหญ้า หรือว่าใช้ลากเทรลเลอร์อะไรพวกนี้นะครับ งานแบบเบาๆ รถขนาดกลางนะครับ ก็ถือว่ายังอเนกประสงค์ พื้นฐานรถไม่ได้แบบเล็กมากนะฮะเหมือนรุ่น B รุ่น B บางที รถมันเล็กจัดพื้นที่ถ้าเกิดมัน ลาดเอียงอะไรเงี้ยโอกาสพลิกคว่ำมันสูงแต่รถขนาดกลางเนี่ยเออมันยัง ฐานล้อค่อนข้างกว้างนะครับ การทรงตัวก็ดีกว่า จะใช้ดันดินจะใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยคือกำลังของรถมันก็โอเคกว่านะครับถ้าเทียบกับรถเล็กถ้าพื้นที่ ใช้ได้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ